สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะคุณครูชื่อครูพัฒมนงามยิ่งยวดนะคะหรือชื่อเล่นก็คือครูปอค่ะสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นม.6 ค่ะ
ครับคุณครูทำงานที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะสอนที่นี่มา5ปีแล้วค่ะ
ครับเล่าความประทับใจต่อนักเรียนหน่อยครับ
ความประทับใจที่มีต่อนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะคะก็คือนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยมีความน่ารักนะคะมีความแบบว่านอนสอนง่ายนะคะมีความแบบว่าให้ทำอะไรก็คือทำกิจกรรมร่วมเต็มที่ค่ะ
ครับแล้วถ้าคุณครูมีปัญหาเด็กไม่ฟังตอนครูสอนครูจะแก้วิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงครับ
เด็กไม่ฟังตอนสอนใช่ไหมคะโดยส่วนตัวแล้วครูเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง จะเรียกได้ว่าใจดีนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้วิธีที่ดุมากนะคะก็คือใช้วิธีคิดว่าเราให้เกียรติเขาในฐานะที่เขาเองก็เป็นแบบคนที่เท่าเทียมกับเราดังนั้นเวลาที่ครูให้เกียรตินักเรียนไปนักเรียนเองก็รีวิวมาว่านักเรียนจะรู้สึกเกรงใจครูโดยอัตโนมัติค่ะแล้วก็แบบว่า เขาก็จะทำตามข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันเอาไว้ค่ะ
ครับสิ่งที่จะบอกกับนักเรียนหนองแขมครับ
สิ่งที่อยากบอกกับนักเรียนหนองแขมนะคะก็คือก็อยากให้พวกเรานะคะเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นทำให้โรงเรียนของเรานะคะเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะช่วยกันพัฒนาสังคมให้น่าอยู่นะคะ
ครับสิ่งที่อยากจะบอกกับสภารุ่นต่อไปครับ
อ๋อสภารุ่นต่อไปก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะก็คือแบบว่าอยากให้ตั้งใจทำงานนะคะให้สมกับที่พี่ๆน้องๆชาวหนองแขมนะคะช่วยกันเลือกพวกเราขึ้นมานะคะ
ครับ
อยากให้ทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลุงเขียวกันค่ะ นี่คือลุงเขียวของโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะคะ ลุงเขียวคะมาเริ่มทำงานที่นี่ตอนไหนคะแล้วก็นานเท่าไหร่แล้ว
เมื่อปี 40 ครับ
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
เหลืออีก4 เดือนพอ 25 ปีครับ
โอ้25 ปี แล้วความประทับใจอยู่ที่ตอนอยู่ที่เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
มีความอบอุ่นและมากกับผู้อยู่เด็กๆกับครูบาอาจารย์ครับผม
แล้วก็มีปัญหาอะไรในการทำงานที่นี่ไหมคะ
คือกับเกี่ยวกับพวกมือเครื่องมืออะไรเนี่ยมันไม่ค่อย พร้อมอะนะมันก็เลยมีอุปสรรคนิดหน่อยอ่ะ
อย่างเช่นอะไรคะยกตัวอย่างให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
อุปกรณ์ต่างๆอะนะบางทีมันขาดอ่ะ
แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากในโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะคะ
อยากให้ฝากให้น้องๆนะมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะที่ไม่เคยที่ใครเคยทำไว้ก่อน
แล้วก็ถ้าเป็นสภาล่ะคะ อยากจะฝากอะไรต่อ
ขอให้มีความจงรักภัก ซื่อสัตย์นะทำด้วยความดีอ่ะทำได้แค่ไหนค่อยคิดกันใหม่นะ
ค่ะ
ขอให้ลองทำดูก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งท้อแท้นะ
โอเคค่ะ
อุปสรรคมีไว้ก้าวผ่านพ้นไป ครับผม
งั้นก็เป็นการจบการสัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณลุงเขียวจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมค่ะ
ครับผมลาก่อนน้องรัก
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ค่ะพี่ชื่อไอซ์ค่ะ
พี่ชื่อภูครับ
ส่วนพี่ชื่ออาร์ตครับ
ค่ะ วันนี้หนูก็จะมาสัมภาษณ์พวกพี่นะคะคำถามแรกก็คือพี่เข้าโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็พวกพี่ทั้งสามคนนะคะ เข้ามาตั้งแต่ม.1เลยค่ะ
แล้วพี่มีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ความประทับใจของพี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศที่แบบร่มรื่นต้นไม้เยอะ แล้วก็มีแบบครูที่เขาแบบคอยแนะนำอะไรต่างๆ ก็เป็นเจอเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วหนูอยากถามว่าถ้าสมมตินะคะ พี่ไม่ผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งพี่จะทำไงคะ
พี่ก็จะติดตามกับอาจารย์รายวิชานั้นๆ แล้วก็พยายามถามว่าเราควรแก้ยังไงเพื่อแบบไม่ให้ค้างนะแบบเพื่อเลื่อนชั้นระดับต่อไปจะได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
พี่อยากฝากถึงอะไรถึงรุ่นหนองแขมคะแบบนักเรียนหนองแขมประมาณเนี้ยค่ะ
ก็พี่อยากให้ พรรคใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ พัฒนา โรงเรียนให้ดีขึ้น แล้วก็ รับฟังปัญหาของ นักเรียน คนอื่นบ้างครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้มาสัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้คือบทสัมภาษณ์นะครับ เข้ามาโรงเรียนนี้นานยังครับ
ก็ตั้งแต่ม.1นะที่เข้ามา
ครับแล้วประทับใจอะไรในโรงเรียนบ้างครับ
จริงๆ สิ่งที่ประทับใจไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่น แต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยคือสภาแต่ละรุ่น เพราะว่าสภาแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าทำตามสิ่งที่คนในหนองแขมมาต้องการณเวลานั้น
ไม่มีอะไรประทับใจพี่
แล้วถ้าพี่ไม่ชอบวิชาใดวิชาหนึ่งครับพี่จะมีวิธีแก้ปัญหายังไงให้แบบตัวเองอยากเรียนวิชานั้นต่อ
จริงๆ ถ้าไม่ชอบวิชาใดถ้าไม่ชอบวิชานั้นใช่ไหมเราก็ ในเมื่อไม่ชอบอะเราเรียกว่าทำได้เท่าที่ทำดีกว่า ไม่ต้องไปฝืนตัวเองมาก
ก็ถ้าไม่ชอบวิชาไหนก็จะไม่ค่อยตั้งใจเรียนก็ต้องฝืนตัวเองให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำมันให้ออกมาดี
สิ่งที่อยากฝากนักเรียนรุ่นต่อไปที่กำลังจะเข้ามา
อยากฝากเหรอก็คง คืออยากฝากให้น้องๆหาตัวเองให้เจอดีกว่าภายในระยะเวลา6 ปีนะว่าอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ของพี่ก็น่าจะเป็นให้เก็บ port ตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าค่ะเพราะไม่งั้นสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วค่ะ
ครับแล้วสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับ สภารุ่นต่อไปรุ่นต่อไปครับ
สภารุ่นต่อไปสิ่งที่อยากฝากก็คือ อยากให้ทำเพราะว่าผมคือพี่อยากมองว่าสภาเป็นตัวแทนของนักเรียนใช่ไหม สิ่งเดียวที่อยากให้ฝากก็คืออยากให้ฟังเสียงของนักเรียนทุกคนให้มันเท่ากัน อันนี้คืออยากให้ฝาก
อยากให้ทำงานให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเค สวัสดีค่ะ น้องมิ้นกับน้องพันธ์วันนี้พี่ก็ขอขอบคุณที่มาให้สัมภาษณ์บทเล็กๆน้อยๆกับพรรคเบอร์4พรรคก่อน18นะคะคำถามแรกค่ะที่พี่จะถามน้องมิ้นกับน้องพันธ์นะคะ ว่าน้องเนี่ยเข้ามาเรียนโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ช่วงม.1 ค่ะสอบเข้ามา
แล้วความประทับใจที่มีอยู่ที่โรงเรียนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เหมือนว่าม.1 เป็นมัธยมปีแรกใช่ไหมคะก็เหมือนว่าเปิดสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนเจอครูเจอการเรียนการสอนใหม่ๆก็เลยแบบว่ารู้สึกประทับใจมากๆเพราะว่า ทุกคนรอบข้างดีไปหมดเลย
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะจบบทสัมภาษณ์ก็คือ ถ้าสมมุติว่าได้พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยเป็นประธานนักเรียนรุ่นต่อไปนะคะ อยากจะฝากอะไรให้เขาพัฒนาโรงเรียนหรืออยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็ยินดีด้วยที่ได้มาเป็นสภานักเรียนของโรงเรียนค่ะแล้วก็อยากจะให้ ตั้งใจทำหน้าที่ ที่ได้มาให้มากๆแล้วก็ ขอบคุณที่ตั้งใจ ทำหน้าที่ ให้พวกเรา
อยากจะบอกอะไรไหมคะเล็กๆน้อย
ที่จริงหนูอยากฝากไว้ว่าตอนเช้าอะค่ะเวลาหนูมาโรงเรียนหนูอยากให้พี่ๆเขาเปิดเพลงแบบว่าแบบเป็นเพลงสากลหรือเพลงเกาหลีก็ได้เพราะว่าถ้าตอนเช้าถ้าหนูมาโรงเรียนแล้วหนูไม่ได้ฟังเสียงหรืออะไรหนูรู้สึกไม่มีกำลังใจในการเรียนนะคะแล้วก็อยากฝากเรื่องตอนเช้าเวลาเข้าแถวอะค่ะถ้าสมมติว่าหนูนั่งข้างหน้าแดดมันร้อนมากค่ะหนูอยากให้ เขถิบสักนิดนึงหรือว่าแบบหาพื้นที่ที่มันมากกว่านี้อะค่ะ
ๆค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาให้บทสัมภาษณ์ในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงอภิญญาวรรณสุขค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อนุ่นค่ะ
โอเคครับน้องเข้ามาโรงเรียนนี้ตอนไหนครับ
หนูเข้ามาโรงเรียนนี้ตอนม.1
แล้วน้องประทับใจอะไรในโรงเรียนนี้ครับ
หนูชอบสภาพแวดล้อมค่ะ แล้วก็สังคมในโรงเรียนนี้
ครับถ้าน้องนุ่นไม่ชอบวิชาใดวิชาหนึ่งน้องนุ่นจะแบบ มีวิธีการยังไงที่แบบอยากให้ทำเรียนอยากให้เรียนวิชานั้น
หนูจะหาแรงบันดาลใจในวิชานั้นค่ะ แล้วก็จะตั้งใจเรียนวิชานั้นให้ได้เกรด
สิ่งที่อยากฝากรุ่นน้องที่จะเข้ามาต่อไป
ก็เข้ามาก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆสังคมดีๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียน
และสุดท้ายอยากบอกอะไรกับรุ่นพี่สภารุ่นต่อไปบ้างครับ
ขอให้พี่สภาตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็สู้ๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
พี่ชื่อมิ้นนะคะ มาจากสภาปี64ค่ะ
พิชิกิจครับมาจากสภาปี64
หนูอยากถามคำถามพี่สักสองสามคำถามนะคะ ก็คือพี่เข้าโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมตั้งแต่ตอนไหนคะ
พี่เริ่มเข้าตั้งแต่ม.1 ปี6 2560ค่ะ
เหมือนกันนะครับตั้งแต่ม.1 2560
แล้วพี่มีความประทับใจอะไรบ้างคะในโรงเรียนนี้
อ๋อตอนที่พี่มาตอนแรกใช่ไหมก็คุณครูน่ารักมากแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วก็แบบ โรงเรียนของเรามีตึกอาคารสถานที่แล้วก็ศูนย์กีฬาเนี่ยครบเลยก็คิดได้ว่าหนองแขมของเราเนี่ยน่าอยู่
ว่าพี่เป็นสภาคือเหนื่อยไหมมีงานหนักไหมอะไรประมาณนี้
จริงๆ ก็มีงานตลอดนะครับ งานจริงก็ต้องงานแต่ละงานเนี่ยเราต้องคุยกันให้มากขึ้นนะครับปัญหามันก็จะเป็นจากการพูดคุยกันเนี่ยแหละครับถ้าเราไม่พูดคุยกันให้เยอะเราก็จะไม่มีทางเข้าใจกัน
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีงานเข้ามาเนาะเรื่องการทำงานสภาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการคุยกันให้ได้มากที่สุดนะคะเข้าใจให้ตรงกัน
และสุดท้ายนะคะหนูอยากถามว่าพี่อยากฝากถึงอะไรสภารุ่นต่อไปไหมคะ
สำหรับพี่เนาะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาทำงานกันแล้วก็พัฒนาโรงเรียนของเราเนาะในรุ่นต่อๆไปให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เหมือนเดิมเลยก็คืออยากให้ คุยกันให้มากขึ้นนะครับคุยกันให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกมีอะไรก็ช่วยเหลือกันและกันนะครับที่สำคัญก็คือต้องเคารพหน้าที่ของกันและกันครับ
แล้วก็อยากจะให้รุ่นน้องที่เข้ามาทำงานเนาะพาโรงเรียนของเราเนี่ยพัฒนาไปต่อมีกิจกรรมดีๆนโยบายดีๆนะคะพาโรงเรียนของเราเนี่ยไปสู่ในทางที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอเคครับพี่ลุงวันนี้เราก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆชาวหนองแขมกันมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นน้องนุ่น พี่อาร์ต พี่ไอซ์แล้วก็พี่ๆสภาค่ะ
ครับผลตอบรับแล้วก็คำตอบที่พี่ๆน้องๆเขาตอบมานี่ สื่อว่าดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็แบบพวกพี่สภาก็ให้คำแนะนำอย่างดีมากเลยแบบประทับใจมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
พักสี่นะคะ